ตรงนี้มันทำเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้นี่คืออุปสรรค
มันก็เป็นหลายพวงก็เราก็ตัดแยกกันหลายถ้วยนะครับ
ใช่ ใช่ครับตัดได้ เยอะนะครับสำหรับทุกสวนที่เกิดกับโควิดเนี่ยเพราะว่าของเราเองเราก็ปิดสวนเลยเหมือนกัน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้รายการคุยสบายเรื่องใกล้ตัวครับพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ไร่องุ่นศิวริทธิ์ซึ่งอยู่ในพื้นที่ของอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีครับเราจะมาพูดคุยนะครับกับเจ้าของธุรกิจ ซึ่งเป็นนักธุรกิจรุ่นใหม่ครับที่สนใจในวิถีเกษตร โดยที่นี่นะครับเขามีการให้เรานักท่องเที่ยวสามารถเลือกชิมเลือกชม โดยการตัดทานสดๆจากต้นได้เลยครับพูดแบบนี้แล้วเราไม่รอช้าไปติดตามพร้อมกันด้านในครับ และตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในพื้นที่ของไร่องุ่นศิวริทธิ์แล้วนะครับ เราอยู่กับคุณวริศกลมศิลา ซึ่งเป็นเจ้าของไร่องุ่นศิวริทธิ์นี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกพี่ณนะครับ
ครับผม
พี่ณครับก่อนอื่นผมคงต้องถามพี่ณก่อนว่ากว่าที่จะไปเป็นไร่องุ่นศิวริทธิ์ตรงนี้เนี่ยเรามีจุดเริ่มต้นความเป็นมาอย่างไงบ้างครับพี่
ครับ ต้องเท้าความไปว่าเดิมก่อนทำงานอยู่กรุงเทพ
ครับ
นะครับพอเราทำงานจนถึงจุดของเราแล้วเนี่ยเราก็มองหาธุรกิจใหม่
ครับ
เราก็อยากมองกลับมาทำอะไรในบ้านพื้นที่บ้านของเราเองก็เลยได้มาอยู่ที่นี่ตั้งแต่ประมาณ10 กว่าปีที่แล้วนะครับ แล้วก็มาดูว่าเมืองกาญเนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างเพราะว่าเมืองกาญเนี่ยไม่ได้ไกลจากกรุงเทพมากเราสามารถ กลับมาได้ทุกเสาร์อาทิตย์
ครับ
นะครับ ทีนี้พอได้มาอยู่เมืองกาญก็เกิดชอบ ก็เลยมองหาว่า จะทำอะไรดีโดยที่แปลงนี้เริ่มต้นเลยเราไม่มีความรู้เรื่องเกษตรเลย
อืม
แต่เราชอบเลี้ยงสัตว์เราก็เลย มาเลี้ยงสัตว์ก่อน
อ๋อเบื้องต้นเริ่มมาเลี้ยงสัตว์ก่อนอย่างแรกไม่ได้ทำไร่นะครับ
สมัยนั้นใช่ครับใช่ครับคือ เราเอาความชอบเป็นหลัก
อืมครับ
เราก็เลยเลี้ยงสัตว์ในสิ่งที่เราชอบตอนนั้นก็มาศึกษาเรื่องนกกระจอกเทศก่อนซึ่งบูมมากในสมัยตอนนั้นนะครับแต่ว่าพอทำไปก็จะเกิดปัญหาเช่นมีไข้หวัดนกมีอะไรต่างๆเข้ามาทำให้เราต้องพับโปรเจกต์นั้นไป
อืม
ทีนี้จังหวะมอเกษตรที่บางเขนเนี่ยได้มาทำงานวิจัยเรื่ององุ่นที่เมืองกาญพอดี
อืมครับ
ด้วยเป็นความโชคดีของเราครับเราก็เลยได้ไปอบรมกับท่านอาจารย์ดรสุรศักดิ์นิลนนท์ นะครับก็อบรมกับท่านพอ อบรมกับท่านเสร็จเนี่ยท่านก็ ส่งนักวิชาการมาช่วยเราในเรื่องการปลูกองุ่นในช่วงแรกๆที่มีปัญหาเกิดขึ้นก็มีนักวิชาการจากมอเกษตรเข้ามาช่วยมาดูแลมาเป็นพี่เลี้ยงให้เรา แล้วเราจากนั้นเราก็เริ่มศึกษาค้นคว้าแล้วก็เริ่มปลูกมาจนถึงปัจจุบันครับ
อืมแล้วต้องถามถึงจุดเปลี่ยนในการที่มาเนี่ยเรามาอยู่ตรงจุดเนี้ยเรามีแรงบันดาลใจอะไรที่มาเป็นตัวทำองุ่นเลยนะครับพี่หลังจากนั้น
จริงๆแรงบันดาลใจเนี่ยเราก็ยังไม่ได้ชัดเจนมากนะครับในช่วงนั้นเนี่ยแต่เพียงแต่ว่าเรามองว่า ถ้าเกิดเราจะมาทำงานอดิเรกอะไรเนี่ยมันต้องไม่ยากเกินความสามารถเรา
อืมเริ่มจากการที่เราอยากจะมาทำอะไรที่เป็นงานอดิเรกก่อนด้วยซ้ำ
ใช่ครับเป็นใช่ครับเป็นงานอดิเรกที่สามารถมาดูแลได้ในเสาร์อาทิตย์นะครับแต่พอเรามาทำจริงๆแล้วเนี่ยพอมันเกิดความหลงใหลความชอบแล้วเราก็เริ่มที่จะเปลี่ยนแผนชีวิตแล้ว
อืม ครับ เริ่มกลับมาทำจริงจังละ
กลับมา ใช่ครับถูกต้องครับก็เริ่มมาศึกษาค้นคว้าแล้วก็มาเรียนรู้อย่างจริงๆจังๆครับผม
อืม แล้วต้องถามถึงพื้นที่เนี่ยที่เรานั่งอยู่ตรงเนี้ยเป็นพื้นที่ของพี่เองแล้วมันเป็นมีความกว้างขนาดเท่าไหร่ครับในการที่ต้องทำไร่องุ่นเนี่ย
จริงๆก็เป็นพื้นที่ของที่บ้านที่บ้านก็ซื้อไว้ตั้งนานแล้วล่ะครับแล้วเราก็มาทำเราก็มาวางแผนในกระดาษก่อนเลยครับ
อ๋อเป็นของที่บ้าน อืม
จะปลูกบ้านตรงไหนจะทำอะไรตรงไหนแล้วเราก็เริ่มเริ่มเริ่มวางแผนเริ่มลงทุนเริ่มสร้างทำแปลงขึ้นมาเรื่อยๆสมัยก่อนจะยังไม่มีโรงเรือนครับจะปลูกองุ่นแบบโอเพนเลย
อืม
นะครับแล้วก็ลองผิดลองถูกมาจน โรงเรือนเนี่ยจะเข้ามาในช่วงประมาณปี50ไปละ
อืมแล้วในตัวโรงเรือนที่เป็นแบ่งเป็นโรงเรือนเนี่ยประมาณกี่ไร่ครับในพื้นที่
ครับผม ที่ตรงนี้ทั้งหมด 12 ไร่เนี่ยเราจะแบ่งเป็นครึ่งๆก็คือ 6 ไร่สำหรับทำสวนองุ่น
อืม
และอีก 6 ไร่จะเป็นที่พักส่วนตัวแล้วก็เป็นคาเฟ่ ครับผม
พูดถึงจำนวน6ไร่นี่ก็ไม่น้อยนะครับ
ใช่ครับ
ผลผลิตนี่ได้เยอะไหมครับพี่
ของเรา
ในการแต่ละรอบ
ของเราจะตัดแต่งให้มันมีองุ่นออกตลอดทั้งปีนะครับเราไม่ได้ไปตัดแต่งเพียงเป็น1ไร่2ไร่อย่างเงี้ยครับเราเว้นเป็นให้มีองุ่นออกทุกเดือนเดือนหนึ่งอยู่ที่ประมาณ500-600 กิโล ต่อ
500-600 กิโลนี่ครึ่งตันเลยนะครับต่อเดือนนะ
รอบนะครับใช่ครับ ใช่ครับผม ใช่ครับผม
โอ้โห อย่างนี้แสดงว่าพูดถึงรายได้ที่ลูกค้าก็เข้ามาเรื่อยๆ
ใช่ครับ
เข้ามาซื้อเป็นตัดสดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับหรือว่า
ของ ครับ ลูกค้าจะมีหลายแบบครับบางท่านก็จะชอบมาตัดเองในสวนมีกิจกรรมให้ลูกค้ามีตะกร้ามีกรรไกรให้ลูกค้าได้เลือกตัดได้เต็มที่เลย
ครับ อ๋อ DIY
บางท่านก็จะมา ซื้อ
do it yourself ได้เลยครับ
ใช่เลยครับได้เลยครับบางท่านก็มาซื้อได้ที่ซุ้มที่เราจัดจำหน่ายไว้ให้ครับผม
อืมแล้วเห็นว่าเหมือนมีคาเฟ่ด้วย
ครับ
อันนี้เริ่มดำเนินการยังไงบ้างครับพี่
คาเฟ่เนี่ยก็คือได้แรงบันดาลใจตรงที่ว่าลูกค้าเป็นลูกค้าที่ประจำสำหรับเราเนี่ยนะครับมีลูกค้าที่เป็นแฟนพันธุ์แท้สำหรับที่ชอบกินองุ่นของเราเนี่ย จะมาที่สวนแล้วก็มานั่งคุยกันเหมือนญาติพี่น้องเลยครับทีนี้เราก็เลยมองว่าเราน่าจะมีคาเฟ่มีร้านอาหารให้เขาได้นั่งพูดคุยแลกเปลี่ยนได้คุยกันในเรื่ององุ่นในเรื่องธุรกิจต่างๆก็เลยเป็นที่มาของคาเฟ่ตรงนี้โดยส่วนตัวผมเองก็ ตอนย้อนไปทำงานกรุงเทพผมทำงานโรงแรมก็จะมีความรู้เรื่องอาหารเครื่องดื่มบ้างเราก็เลยได้เอามาใช้ในตรงนี้ด้วย
อ๋อ เป็นประสบการณ์ที่เราเคย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ร่ำเรียนได้เคยทำงานมาเอามาเปิดเป็นธุรกิจของเราเอง
ใช่ครับ ครับผม
ใช่ไหมครับแล้วมาที่เนี่ยลูกค้าเนี่ยจะได้อะไรกลับไปบ้างครับถ้าลูกค้าได้เข้ามาที่ไร่องุ่นศิวริทธิ์ของเรา
จริงๆแล้วเนี่ย ลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยก็คือมาเนี่ยก็คือมีความชอบในเรื่ององุ่นอยู่แล้วชอบทานองุ่นชอบองุ่นเราก็จะ present ว่าหนึ่งก็คือองุ่นของเราเนี่ยต้องปลอดสาร อันดับแรกคือหัวใจของเราคือเป็นจรรยาบรรณของเราเลยคือว่าเราจะต้องขายองุ่นที่ปลอดสารเท่านั้นจะต้องมีอายุการเก็บที่มาตรฐานก็คือความหวานอยู่ที่
อืม
18-20 บิก เราถึงจะตัดให้ลูกค้าได้นะครับ
อืม
ความรู้ก็คือลูกค้าบางคนอาจจะสนใจก็อาจจะมาถามเราสอบถามเราเรื่องการปลูกยังไงดูแลยังไงบางท่านอาจจะปลูกอยู่แล้วที่บ้านก็มาสามารถมาเรียนรู้กับเราได้ครับ
อ๋อแล้วก็สามารถให้ความรู้กับลูกค้าที่เข้ามาโดยไม่ห่วงความรู้เลยลูกค้าสามารถเอากลับไปทำที่บ้านทำที่ไร่ของตัวเองได้ด้วย
ได้ครับ ถูกต้องครับ ครับผม
แล้วอีกอย่างเมื่อกี้ที่พี่พูดถึงแล้วรู้สึกว่าเอ้ยดีมากเลยคือของเรานี่มีการวัดความค่าความหวานด้วยใช่ไหมครับคือเราจะต้องเป็นสินค้าที่มีคุณภาพเท่านั้นเพื่อให้ลูกค้าได้ชิม
ใช่ครับใช่ครับ ครับผม ครับผม
ใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วพูดถึงตรงนี้แล้ว การที่จะทำธุรกิจแบบนี้การทำไร่ทำสวนแบบนี้ต้องมีปัญหาอุปสรรคแน่นอน
ครับ
ที่ผ่านมาตลอดระยะเวลาที่ทำมามีปัญหาอุปสรรคยังไงบ้างครับพี่
ในช่วงที่เราปลูกองุ่นแรกๆเนี่ยนะครับต้องยอมรับว่าเทคโนโลยียังไม่เยอะขนาดนี้ เราปลูกองุ่นแบบ open เนี่ย open หมายถึงว่าไม่มีโรงเรือนเลย ในช่วงแรกๆเนี่ยก็จะเจอปัญหาอุปสรรคเรื่องฝน นะครับเรื่องอุณหภูมิที่เปลี่ยนอย่างรวดเร็วนะครับเรื่องโรคแมลงเรื่องศัตรูพืชนะครับ จังหวัดกาญเนี่ยเป็นจังหวัดที่ ต้องการเป็นจังหวัดที่อากาศร้อนอยู่แล้วเนี่ยแล้วเรามาอยู่ในโซนที่เขาต้องการน้ำมากแต่องุ่นเนี่ยไม่ค่อยชอบน้ำ
ใช่ ใช่
นะครับฉะนั้นก็จะเจอปัญหาเรื่องฝนเป็นหลักแหละ ฝนมีปัญหาเรื่องอะไรก็คือหนึ่ง อาจจะมีข้อดีคือไนโตรเจนเยอะ
อืม
แต่ข้อเสียก็มีตามมาคือมีโรคและก็แมลงมาด้วยนะครับความชื้นของฝนเนี่ยก็ทำให้องุ่นเกิดเชื้อรา พอเกิดเชื้อราแล้วก็ต้องมียาเข้าไปจัดการเขาตรงนี้มันทำเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้นี่คืออุปสรรคอย่างแรก2คือทำให้ผลผลิตของเราความหวานลด ลูกแตกเสียหายเน่าอย่างเงี้ยนะครับมันก็คืออุปสรรคในการทำองุ่น ทีนี้พอเราทำไปเนี่ยเราก็จะมีข้อมูลใหม่ๆเข้ามาเช่นในต่างประเทศอาจจะมีโรงเรือนเข้ามาแล้วแต่เมืองไทยเนี่ยอาจจะยังไม่แพร่หลายมาก ก็ทางมหาลัยก็ได้ทำการทดลองปลูกที่เชียงใหม่ปลูกที่หลายๆจังหวัดแล้วก็มาทดลองที่เมืองกาญ เราก็เลยได้ไปอบรมอีกรอบหนึ่งเกี่ยวกับการทำโรงเรือนเป็น greenhouse แต่ไม่ใช่ระบบปิดนะครับเป็นเหมือนกับเป็น cover เขาเฉยๆพอได้ทำแล้วก็ มีข้อเปรียบเทียบระหว่างปลูก open กับปลูกที่มีโรงเรือน กลับกลายเป็นว่าการปลูกในโรงเรือนเนี่ยดีกว่าแก้ปัญหาได้หลายๆจุดนะครับ
อืม
ควบคุมอุณหภูมิควบคุมความชื้นได้ดีโรคแมลงก็ระบาดน้อย
ครับ
อันนี้เลยเป็นแหล่งที่เราต้องเรียนรู้เพิ่มเติมแล้วก็ทำมาจนถึงปัจจุบัน
ครับ
ครับผม
เห็นปัญหาที่พี่พูดถึงมาเนี่ยที่พี่ผ่านมาได้มีความท้อบ้างไหมครับพี่
ถามว่าท้อไหมท้อมากครับในช่วงแรกๆที่เราความรู้เรายังมีไม่มาก
อืม
เราต้องเรียนรู้อยู่ตลอดเวลานะครับต้อง
เหมือนเราเริ่มนับหนึ่งมาตั้งแต่ต้นครับ
ใช่ใช่ครับพอเราปลูกไปแล้ว เจอปัญหาในรอบต่อไปก็ต้องแก้ปัญหาใหม่
ครับ
องุ่นแต่ละฤดูเนี่ยมันจะทำงานแตกต่างกันร้อนฝนหนาวทำงานไม่เหมือนกันโรคแมลงก็จะระบาดต่างกันฉะนั้นเราต้องมีความเฝ้าระวังแล้วก็ต้องมีระเบียบวินัยค่อนข้างสูงในการดูแลตรวจแปลงทุกวันครับผม
แล้วช่วงนี้อย่างที่ทุกท่านทราบว่าก็เป็นผ่านช่วงสถานการณ์โควิด -19 ช่วงนี้เริ่มคลี่คลายลงมาแล้ว
ครับ
ถามว่าวิกฤตโควิด -19 เนี่ยเราผ่านมายังไงครับ
จริงๆก็ ปัญหาก็เยอะนะครับสำหรับทุกสวนที่เกิดกับโควิดเนี่ยเพราะว่าของเราเองเราก็ปิดสวนเลยเหมือนกันก็กันคนนอกเฝ้าระวัง
อืม
ก็ทำแต่เราก็ยังดีที่ว่าเรายังมีสวนให้เราดูแลเราก็มีการพัฒนาสายพันธุ์ในช่วงที่เรายังไม่เปิดให้รับคนเข้ามาเที่ยวก็มีการเปลี่ยนพันธุ์ทดลองพันธุ์ ปรับปรุงไร่สวนของเราให้ดีและที่สำคัญก็คือว่าเราก็ต้องมีสติครับอยู่กับโควิดให้ได้แล้วก็ต้องมี เขาเรียกอะไรเป้าหมายของเราว่าเราจะต้องทำยังไงต่อไปในเมื่อสถานการณ์คลี่คลายแล้วก็ต้องปรับปรุงสวน แล้วก็ดูแลคุณภาพของเราให้ดีเหมือนเดิม
อืม
ครับ
ตอนที่ท้อเนี่ยเรามีแนวคิดเราตั้ง mindset แก้ปัญหายังไงครับ
ตอนที่ท้อเนี่ยถามว่าหนึ่งก็คือต้องมีสติก่อนนะครับสติก่อนว่าเราจะแก้ปัญหายังไง องุ่นเนี่ยมันมีข้อดีของมันคือตรงที่ว่ามันไม่ใช่ไม้ผลที่ถึงฤดูก็จะออกปกติมันมีการตัดแต่งกิ่งเขาถึงจะมีผลผลิตให้เราทีนี้พอในช่วงที่เป็นโควิดเนี่ยเราก็ต้องหยุดทุกอย่าง ก็เป็นการพักฟื้นฟื้นฟูบำรุงต้นนะครับ
อืม ไม่ได้ปล่อยเวลาให้เสียเปล่า
ในช่วงนี้ ใช่ครับเป็นการดูแลเขาเราก็เอาใจใส่เขาได้มากกว่าเดิมก็คือให้เขาต้นเขาสมบูรณ์พร้อมที่จะตัดแต่งกิ่งในรอบต่อๆไปได้ครับ
อืม ครับพอพูดถึงจุดนี้แล้วต้องถามเลยว่าในฐานะที่พี่เป็นเจ้าของไร่องุ่นศิวริทธิ์เนี่ยกิจวัตรประจำวันของพี่ในการดูแลไร่เนี่ยทั้งวันมีอะไรบ้างครับพี่
ตื่นเช้ามาเลยเนี่ยก็ต้องสั่งลูกน้องแล้วเราเป็นเจ้าของไร่ก็จริงแต่เราไม่ใช่ว่าจะไปชี้นิ้วสั่งนะครับเราก็ต้องเซตงานตอน8
อืมครับ
โมงเช้าต้องดูว่าลูกน้องคนไหนทำงานอะไรอย่างเช่นจะมีตารางเป็นสเกจ u ลโปรแกรมเลยว่าแปลง A B C ต้องมีการพ่นยา แปลงนี้พ่นยาแปลงนี้ฉีดปุ๋ยหวานแปลงนี้ บำรุงต้นอะไรเงี้ยครับทุกวันทุกคนจะมีงานทำเป็นแต่ละคนมีหน้าที่เป็นของตัวเอง เราก็จะเดินดูแก้ปัญหาว่ามีโรคแมลงเข้าไหมทุกเช้าก็ต้องเดินตรวจแปลง ดูแลใบดูใบองุ่นดูโรคแมลงเป็นประจำทุกวันครับ
ครับเมื่อกี้พอพูดถึงอุปสรรคแล้วอย่างหนึ่งที่ไม่ถามไม่ได้นั่นก็คือปัจจัยที่ส่งผลให้พี่ประสบความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้เป็นปัจจัยอะไรครับพี่
อันดับแรกเลยต้องบอกเลยว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเราจะเอาตัวเราเป็นตัวตั้งก่อน ไปได้นะครับเราก็ต้องดูภาพรวมก่อนว่ามันเกิดจากอะไรที่สองคือต้องมีสติ คิดว่า ปัญหาเกิดแล้วเนี่ยจะแก้ยังไง
ครับ
นะครับอย่างเช่นในแปลงองุ่นมีโรคแมลงระบาดสิ่งแรกเลยก็คือต้องอาศัยการตรวจ ตาทุกวันนะครับแล้วก็ดูว่า
อืม
ปัญหาที่ตามมาเราจะแก้ได้ยังไงมียาตัวไหนที่ไปจัดการเขาได้ต้องมีสติครับอันดับแรกเลยเพื่อที่จะ control ปัญหาทุกอย่าง ให้มันผ่านไปได้ด้วยดี
อืมแล้ว เรามีเพื่อนคิด คนที่คอยให้คำปรึกษาไหมครับหรือว่าเรานี่คิดแล้วตัดสินใจได้ด้วยตัวคนเดียว
ครับแรกๆเนี่ยเราก็จะมีอาจารย์
อ
ก็คือือาจารย์ที่เป็นนักวิชาการนะครับเข้ามาช่วยเราพอเรามีความชำนาญแล้วเนี่ยคือทุกอย่างเราทำกระบวนการมันจะทำการซ้ำๆอยู่แล้วแปลง1แปลง2แปลง3เกิดอะไรขึ้นมาองุ่นมันก็จะเกิดโรคแมลงเป็นช่วงๆเป็นระยะระยะของเขาอยู่แล้วเราทำซ้ำจนเกิดความชำนาญแรกๆอาจจะมีจดบ้างแต่พอ
ม
ผ่านไปหลายๆปีทุกอย่างก็อยู่ในหัวหมดแล้วครับก็สามารถจัดการได้เลย
ก็เมื่อกี้พูดถึงว่าก็มีอาจารย์มีนักวิชาการคอยช่วยถ้าเป็นเครือข่ายที่คอยช่วยเหลือนี่มีเป็นกลุ่มไหมครับพี่หรือที่เป็นสวนทำสวนเหมือนกันอะไรอย่างนี้
ก็ต้องบอกว่า มันมีกลุ่มนะครับกลุ่มคนรักองุ่นในเพจในเฟซแต่ว่าอันนั้นก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ส่วนตัวของไร่เราเองเราจะมีกลุ่มของเราก็จะเป็นลูกสวนที่สนใจแล้วผมก็ได้ไปดูแลไปสอนไปอะไรเงี้ยครับก็จะมีคำถามหรือว่า
อื ม
มีข้อมูลอะไรก็แลกเปลี่ยนกันอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วครับ
ครับและอย่างนี้การขยายผลองค์ความรู้ให้กับผู้ที่สนใจผู้ชมที่สนใจที่จะเข้ามาสามารถมีองค์ความรู้ให้ผู้ที่สนใจยังไงได้บ้างครับพี่
จริงๆเราทำมาตลอดเลยนะครับ ไม่ว่าใครก็ตามที่สนใจเรื่ององุ่นเนี่ยทางผมเองก็ให้ข้อมูลกับทุกท่านเลยที่ไม่จำเป็นต้องซื้อพันธุ์กับเราหรือไม่จำเป็นต้องมาทำโรงเรือนกับเราก็ได้
ครับ ครับ
คือทุกคนสนใจสามารถมาที่นี่ได้เลยมาดูในเฟซมาติดตามบางทีอาจจะมีลูกค้าเข้ามาแชทปรึกษาเราเราก็ตอบตลอดแล้วก็จะมี ส่วนคนที่สนใจเนี่ย ก็สามารถมาดูได้อยู่แล้วครับก็คือ เราสอนให้ตั้งแต่ปลูกจนถึงเก็บผลผลิตได้เลย ครับผม
ครับแล้วตอนนี้คุณผู้ชมคนรุ่นใหม่เนี่ยกำลังดูรายการของเราอยู่เยอะแน่นอนถ้าคุณผู้ชมเขาอยากจะเป็นคนหนึ่งที่เป็นเจ้าของไร่เนี่ยเขาจะต้องเริ่มต้นยังไงครับพี่
อันดับแรกเลย ต้องมีใจชอบก่อน
อืมใจต้องรัก
สำคัญมากเลยครับใจต้องรักเพราะเราต้องทำงานในสิ่งที่เรารักสองคือคุณต้องมีความฝันก่อน
ครับ อืม
ความฝันเนี่ยมันจะเป็นจริงได้ก็คือต้องลงมือทำ
ครับ
ไม่อย่างนั้นมันก็จะอยู่แต่ในฝันของเราเองถูกไหมครับพอเรามีความฝันแล้วมีความตั้งใจแล้วสิ่งที่มีอีกข้อหนึ่งคือความอดทนและความมุมานะ
ครับ
อันนี้มันจะทำให้เราข้ามอุปสรรคต่างๆไปได้นะครับและที่สุดท้ายเลยก็คือ ความมีระเบียบวินัย
ครับ
อันนี้สำคัญเพราะว่าเราทำเกษตรเนี่ยเราต้องดูแลเขาทุกวันให้น้ำตามโปรแกรมอย่างที่ผมบอกดูแลตามโปรแกรมแล้วเราก็จะสามารถทำสวนทำทุกอาชีพถ้าใช้กฎข้อนี้มันจะมีความสำเร็จอยู่ในตัวอยู่แล้วครับผม
แน่นอนครับแล้วอย่างสวนของเราเนี่ยการที่จะเริ่มต้นเนี่ยมันก็ต้องมีต้นทุนใช่ไหมครับพี่ต้นทุนของเรานี่มีอะไรบ้างครับ
ครับผม หลักๆเลยก็จะเป็นเรื่องโรงเรือน โรงเรือนที่จะลงทุนสูงที่สุด
ครับ
แต่ว่าถ้าเรามองถึงระยะยาวเนี่ยผมมองว่ามันเป็นจุดที่ค่อนข้างคุ้มทุนได้เร็ว เพราะว่าหนึ่งเราไม่มีปัจจัยเสี่ยงมากนะครับทำให้เราลดการมีโรงเรือนเนี่ยเป็นหัวใจของการทำองุ่นในยุคปัจจุบันนะครับเพราะว่า
อืม
ถ้าไม่มีโรงเรือนสิ่งที่เราต้องเสียคือ1ยาฆ่าแมลง2แรงงานใช้เยอะนะครับอันเนี้ยมันเป็นการเสียโดยที่ไม่มีวันจบสิ้นแล้ว
ครับ
แต่ถ้าเรามีโรงเรือนเราสามารถควบคุมทุกอย่างได้ในนั้นนะครับ
เหมือนเราควบคุมได้ตั้งแต่ต้น
ใช่การใช้สารเคมีก็จะน้อยลงที่สำคัญหัวใจคือเราสามารถทำองุ่นปลอดสารได้อันนี้คือหัวใจของการทำองุ่นเลย ครับผม
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราก็ได้ทราบถึงแนวคิดในการทำงานของพี่ณแล้วนะครับช่วงนี้เราก็จะให้พี่ณนั้นพาเราและพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูในพื้นที่ด้านในครับว่าเขาทำงานกันยังไงกับทีมงานไปกันครับ
ครับ
ที่ไร่องุ่นศิวริศแห่งนี้ครับมีองุ่นหลากหลายสายพันธุ์ที่รอให้คุณผู้ชมได้มาลิ้มลองสัมผัสกับรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ความหวานกรอบอร่อยสดๆกันจากต้นไม่ว่าจะเป็นองุ่นแดงพันธุ์ซากาลอตต้าองุ่นเขียวพันธุ์บิ๊กเพอร์เลตหรือจะเป็นองุ่นดำพันธุ์มารูนก็มีให้เลือกชิมเลือกช็อปกันนะครับ ไม่เพียงเท่านั้นครับที่นี่ยังมีกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวได้มาเลือกชิมเลือกซื้อองุ่นทุกสายพันธุ์โดยนักท่องเที่ยวสามารถเดินตัดองุ่นในไร่ชิมสดๆจากต้นได้ด้วยตนเองเมื่อลองชิมจนได้องุ่นที่รสชาติถูกใจแล้วก็สามารถตัดจากต้นนำมาชั่งน้ำหนักและแพ็คลงกล่องที่ทางไร่ได้จัดเตรียมเอาไว้ให้ เป็นกิจกรรมที่ให้นักท่องเที่ยวได้มีส่วนร่วมในการลงมือทำได้ชิมผลไม้อร่อยๆได้เลือกซื้อสินค้าที่ปลอดสารและยังได้ร่วมทำกิจกรรมกับทางไร่องุ่นอีกด้วยครับ โดยองุ่นที่ไร่องุ่นศิวริศทุกสายพันธุ์กล่องเล็กน้ำหนัก400กรัมจำหน่ายอยู่ที่ราคากล่องละ100บาทกล่องใหญ่น้ำหนัก800กรัมราคากล่องละ200บาท ต้องบอกว่าคุณภาพสมราคาแน่นอนครับและนี่เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่น่าสนใจที่ยังรอให้นักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบและหลงไหลในวิถีเกษตรได้เข้ามาเยี่ยมเยียนที่ไร่องุ่นศิวริศในพื้นที่ตำบลหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี หากคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจนะครับสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0814200586 หรือทางแฟนเพจ Facebook ไร่องุ่นศิวริศลองมาสัมผัสวิถีธรรมชาติและชิมความอร่อยขององุ่นปลอดสารกันนะครับที่ไร่องุ่นศิวริศยินดีต้อนรับครับ ต้องถามพี่ณว่าวันที่พี่ณนะครับมีคนชวนไปอบรมที่มอเกษตรเราคิดไหมครับว่าเราจะคุ้มไหมกับการที่เราเสียเวลาไปทั้งเรื่องของการลงทุนทั้งเรื่องของเวลาเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ในการที่เรามาทำไร่เนี่ย
จริงๆตอนนั้นไม่ได้คิดถึงเรื่องว่า คุ้มหรือไม่คุ้มนะครับ
อืมครับ
สิ่งแรกที่เราตั้งใจไปอบรมเนี่ยเพราะว่าหนึ่ง ด้วยความที่เป็นมอเกษตร คือเราก่อนหน้าที่เราจะไปอบรมเนี่ยเราก็ได้ไปเรียนรู้จากแหล่งที่เขาปลูกองุ่นกันอยู่แล้ว
ครับ
ก็เป็น เอกชนนะครับแล้วก็ไปเรียนรู้ไป
ครับ
ดูงานแต่ทีนี้พอมีเจ้าหน้าที่มอเกษตร มาอบรมเนี่ย คือความเป็นมอเกษตรเราก็เชื่อถืออยู่แล้วนะครับแล้วก็มีพวกอาจารย์เป็นด็อกเตอร์
ครับ
มาถ่ายทอดวิชาให้เราผมคิดว่าโอกาสแบบนี้มันไม่ได้มีมาบ่อย เราก็เลยได้ไปอบรมถามว่าจุดคุ้มทุนเราอาจจะไม่ได้คิดถึงตรงนั้นแต่เรามองว่านั่นคือความรู้ที่เราจะได้มาแล้วเอามาพัฒนาในสวนของเราเองซึ่งเราเองก็ไม่ได้เป็น ชาวทำเกษตรมาก่อนฉะนั้นข้อมูลตรงนี้ มันก็เลยทำให้เรามีความคิดว่ามีความเชื่ออยู่แล้วว่าตรงนี้จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้ครับผม
ครับแล้วข้อมูลความรู้ที่เราไปได้รับมาจากมอเกษตรในครั้งนั้นเนี่ยกลับมาถึงไร่เราแล้วเราคิดจะทำอะไรต่อครับพี่
ก็อันดับแรกเลยก็คือเอามาปรับใช้เพราะสิ่งที่เราทำเนี่ย อาจจะไม่ถูกต้อง
ครับ
นะครับพอเราได้ข้อมูลมาใหม่เราก็ต้องมีการมาทดลองก่อนเราอาจจะไม่ได้เชื่อ 100%
ครับ
แต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่มันต้องทดลองเพราะเป็นข้อมูลที่แท้จริงนะครับเราก็ต้องมาทดลองก่อนกว่าจะได้ผลเนี่ยก็ใช้เวลาร่วมปี ถึงจะรู้ว่าการทำแบบนี้การตัดแต่งแบบนี้หรือการดูแลแบบนี้ จะส่งผลออกมาเป็นแบบไหน นะครับพอเราทดลองแล้วเราถึงได้มีความเชื่อว่า สิ่งที่ท่านอาจารย์สอนเรามามันเป็นความจริงฉะนั้นเราก็ถึงได้เรียนรู้กับท่านมาตลอด
ครับ
ครับผม
เราก็ได้ไอเดียนะครับ mindset ของพี่ณมาโดยรวมๆแล้วนะครับวันนี้ครับเรามีบริการอะไรให้กับพี่น้องที่สามารถเข้ามาดูในพื้นที่สวนของเราได้บ้างครับพี่
บริการตอนนี้ต้องแยกเป็น2ส่วนถ้าเป็นท่องเที่ยวก็สามารถ เข้ามาชมสวนได้ถ่ายรูปได้นะครับแล้วก็มาตัดองุ่นทานได้
ครับ
ส่วนที่2ถ้าเกิดใครอยากจะมาเรียนรู้เรื่ององุ่นเราก็จะ มีส่วนที่จะสอนให้ในเรื่องการติดพันธุ์ติดตาพันธุ์สายพันธุ์ต่างๆมีสายพันธุ์ให้ไว้บริการให้ลูกค้าไปปลูกที่บ้านได้ ครับแล้วก็สอนเรื่องการดูแลต้นองุ่นจนถึงปลูกจนถึงเก็บผลผลิตครับผม
ครับแล้วต่อจากนี้ในอนาคตเรามีแนวทางแนวคิดในการทำอะไรต่อไปครับ
หลักๆของที่นี่ก็จะเป็นเรื่องการพัฒนาสายพันธุ์
ครับ
เราอาจจะตอนนี้ปัญหาของคนทำสวนองุ่นทุกสวนก็คือเรื่องต้นทุนสูง
ครับ
เรื่องแรงงานสูงเกี่ยวกับแรงงานที่จะต้องมาซอยผลตัดแต่งกิ่งนะครับ เราก็พยายามมองหาในอนาคตข้างหน้าเราจะมองหาสายพันธุ์ใหม่ๆเข้ามาเพื่อที่จะลดปัญหาเรื่องงานเช่นเรื่องพัฒนาสายพันธุ์ให้มีผลผลิตมากขึ้นนะครับพวงใหญ่มากขึ้นลูกผลโตมากขึ้นเพื่อที่จะตอบโจทย์กับ เศรษฐกิจในปัจจุบันครับผม
ครับแต่อย่างที่เรารู้กันองุ่นนั้นก็มีหลากหลายสายพันธุ์มากใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เมืองกาญของเราในพื้นที่บ้านเราเนี่ยสรุปแล้วสามารถปลูกพันธุ์ไหนได้บ้างครับพี่
ถ้าเป็นโซนเมืองกาญเนี่ยเราต้องปลูกพันธุ์ที่ทนร้อนแล้วก็ทนแล้งเป็นหลัก
ครับ
นะครับจะไปปลูกพันธุ์ที่ชอบอากาศเย็นไม่ได้
ครับ
หรือพันธุ์ที่ปลูกอากาศเย็นจะมาปลูกเมืองกาญก็ปลูกไม่ได้ฉะนั้นต้องเป็นพันธุ์ที่มันโซนนิ่งมันได้กัน
ครับ
นะครับผลผลิตมันถึงจะออกมาดีแล้วก็ได้คุณภาพครับผม
ครับก็ให้พี่ยกตัวอย่างสายพันธุ์ที่สามารถนำมาปลูกที่เมืองกาญที่เป็นเมืองร้อน
ตอนนี้ไร่ศิวริศมีอยู่ 3 สายพันธุ์ที่ปลูกมาแล้วเป็นเวลา 10 กว่าปี แล้วก็เป็นสายพันธุ์ที่ค่อนข้างนิ่งนะครับ ก็จะมีเป็น สีดำจะเป็นพันธุ์มารูน
พันธุ์มารูน
ใช่ครับ สีเขียวจะเป็นลูสเพเลต
ลูสเพเลต
ครับ และสีแดงจะเป็นสกาลอตต้าครับผม
ก็ถือว่าเป็นพันธุ์ที่นิยม
ครับ
ที่ให้ทานและมีรสชาติความอร่อย
ใช่ครับ ที่สำคัญคือเป็นพันธุ์ไร้เมล็ดทั้งหมดเลย
ครับแล้วสั่งสินค้าแปรรูปในการที่เรามีหลากหลายสายพันธุ์เนี้ยเราสามารถนำไปแปรรูปได้เป็นผลิตภัณฑ์อย่างอื่นได้บ้างไหมครับพี่
การแปรรูปเนี่ยต้องเป็นองุ่นดำเป็นหลักครับ เพราะว่าหนึ่งคือเวลาแปรรูปมาแล้วสีที่เขาจะได้จากเปลือก
อืม
หรือเทนนินจากเปลือกเนี่ยต้องเป็นองุ่นดำหรือองุ่นม่วงเท่านั้น อย่างเช่นการทำน้ำนะครับ ก็จะได้สีที่น่าทานขึ้น หรือทำน้ำเนี่ยจะเป็นทั้งองุ่นดำแล้วก็องุ่นขาว
ครับ
นะครับ ส่วนกากของเขาก็จะไปทำแยม
ทำแยม
นะครับทำไส้ผลไส้พาย
อืม
ไส้กะหรี่พับอะไรพวกนี้ได้หมดเลยครับ
อ๋อได้หมดเลยก็เหมือนเป็นแยมน่าจะอร่อยนะเป็นแยมองุ่น
ใช่ครับ ครับผม
แล้วอย่างนี้เรามีสามารถเป็นทำเป็นเครื่องดื่มเป็นพวกไวน์หรือเป็น mix เป็น ค็อกเทลม็อกเทลอะไรอย่างนี้ไหมครับพี่
ถ้าน้ำองุ่นเป็นม็อกเทลสามารถทำได้แต่ถ้าเป็นไวน์ก็ต้องเป็นพันธุ์ทำไวน์โดยเฉพาะครับ
ถ้าเป็นทรงคาเฟ่ อ๋อซึ่งอันนี้มันไม่ใช่เป็นพันธุ์ที่สามารถทำไวน์ได้
ใช่ครับของเราจะเป็นกินสดไร้เมล็ด
อ๋ออันนี้เป็นพันธุ์ที่ไร้เมล็ดทั้งหมดเลยไหมครับ
ครับผม ถูกต้องครับใช่ครับ
ก็คงมีคุณผู้ชมนะครับที่สนใจอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมที่พื้นที่ของไร่องุ่นศิวลิตนี้แน่นอนถ้าคุณผู้ชมเขาสนใจอยากจะเข้ามาลงมือทำลงมือได้เข้ามาเรียนรู้เนี่ยเขาต้องเตรียมตัวยังไงบ้างครับก่อนที่จะเข้ามาที่นี่
อันดับแรกก็คือต้องสนใจที่จะปลูกองุ่นก่อนนะครับ
ครับ
แล้วก็ มีเวลาที่จะมาเรียนรู้เนี่ยก็อย่างน้อยประมาณ3วัน เราจะสอนให้ตั้งแต่การ
อืม
ติดตาพันธุ์นะครับเตรียมหลุมปลูกแปลงปลูกแล้วก็สอนจนถึงขั้นตอนการดูแลนะครับก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ3วันครับผม
ครับสุดท้ายนี้ก็อยากจะให้พี่ณนั้นฝากถึงคุณผู้ชมเป็นข้อคิดหรือแรงบันดาลใจที่จะให้คุณผู้ชมที่ดูอยู่ เป็นกำลังใจในการก้าวต่อไปในอนาคตครับ
ก็สำหรับคนที่คิดจะทำเกษตรนะครับไม่จำเป็นต้องปลูกองุ่นก็ได้เอาหัวข้อหรือสิ่งที่ผมจะบอกก็คือว่า1ก็คือคุณต้องมีใจรักนะครับ2ก็คือมีความอดทนและมุ่งมั่นในสิ่งที่คุณจะทำ นะครับแล้วก็ สติกับสมาธินี่คือสำคัญเลยสำหรับคนที่จะทำเพราะว่าทุกปัญหามันจะเข้ามาโดยที่เราไม่คาดคิดเนี่ยเราต้องมีสติที่จะแก้ปัญหาก่อนถ้าเรามี3ข้อนี้ได้ทุกอย่างเราก็จะฟันฝ่าอุปสรรคไปได้แล้วก็ประสบความสำเร็จในที่สุดครับผม
ครับสำหรับใครที่มีความฝันนะครับก็จงลงมือทำด้วยความมุ่งมั่นและความพยายามนะครับความพยายามและความอดทนจะส่งผลทำให้ประสบความสำเร็จในอนาคตอย่างแน่นอนและนี่ก็คือ My Idol นะครับบุคคลต้นแบบซึ่งเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับให้กับสังคมและเยาวชนคนรุ่นใหม่วันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับพี่ณหรือคุณวริศนะครับกลมศิลาเจ้าของไร่องุ่นศิวริศครับขอบพระคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
วันนี้หมดเวลาของรายการคุยสบายเรื่องใกล้ตัวแล้วนะครับเราสองคนนะครับผมและพร้อมพี่วริศต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ